อะไรเอ่ยไม่เดินก็ตาย
นาฬิกา
ถูกต้องดอกอะไรใช้ไหว้พระในวัด
ดอกกุหลาบ
ผิด
ดอกไม้ธูปเทียน
ถูกต้องทำไมไฟไหม้ตึกแล้วหาบันไดไม่เจอ
เพราะทางเพราะประตูบันไดหนีไฟ
ถูกต้องเชือกยาว1 เมตรถามว่าเอาอะไรไปวัด
เอาไม้บรรทัดไปวัด
ผิด
ตลับเมตร
ผิด
เอาไม้บรรทัดไปวัด
ผิด
เอาปิ่นโตไปวัด
ถูกต้องไข่อะไรขี้เหนียวที่สุด
ไข่เน่า
ผิด
ไข่เหนียว
ผิด
ไข่ขี้เหนียว
ผิด
ไข่เค็ม
ถูกต้อง
เค็มจัด
ขบวนอะไรชอบมาสายไม่ตรงเวลา
ขบวนพาเหรด
ถูกต้องสมัยชอบเข้าๆออกๆโรงพยาบาลทุกวันสมัยเป็นอะไร
เป็นคนไข้
ผิด
เป็นคุณหมอ
ถูกต้อง กางเกงอะไรพูดเพราะ
กางเกง วอร์ม
ผิด
กางเกงขาสั้น
ผิด
กางเกงครับ
ถูกต้องภาษาอังกฤษต่อไปนี้มีตัวอะไรบ้าง no
ตัวบี
ผิด
ตัว O N
เลี้ยงใหม่
ตัว N ตัว O
ถูกต้อง U
Y O U
ถูกต้อง cat
C A T
ถูกต้อง F
C A T
ผิด F
E
E E
ผิด
A A E
ผิด
A M
ผิด
A double T
ถูกต้องกีฬาที่แข่งขันกัน2ทีมโดยใช้การตบแบ่งแดนกันด้วยตะข่ายสูงเรียกกีฬานี้ว่า
ตีแบด
ผิด
ตะกร้อ
ผิด
ตีแบด
ผิด
วอลเลย์บอล
ถูกต้องกีฬาที่เล่นกลางแจ้งมักเล่นสนามที่เป็นดินหินหรือทรายโยนลูกโลหะกลมเรียกกีฬานี้ว่า
เปตัง
ถูกต้องแบ่งเป็นฝั่งตะข่ายกั้นใช้ไม้ตีลูกขนไก่เรียกกีฬานี้ว่า
ตีแบด
แบดมินตันถูกต้องเป็นศิลปะการใช้หมัดเท้าเข่าศอกเรียกกีฬานี้ว่า
ซูโม่
ผิด
โม่
ผิด
มวยไทย
ถูกต้อง5 ลบ 3 ลบ 1เท่ากับ
8
ผิด
5
ผิด
1
ถูกต้อง6หาร2
3
ถูกต้อง2บวก1คูณ2
6
ผิด
7
ผิด
9
ผิด
6
ผิด
4
ถูกต้อง2บวก2ลบ4เท่ากับ
0
ถูกต้อง
อะไรก้าวขา
คนก้าวขา
คนเดินถูกต้อง ส้มอะไรเป็นเส้น
ส้มเช้ง
ผิด
ส้มตำ
ถูกต้อง อะไรเอ่ยมีเมืองถนนแต่ไร้รถไร้บ้าน
แผนที่
ถูกต้อง เหล้าอะไรไม่เมา
เล่าเรื่อง
ถูกต้อง
สถานที่ต่อไปนี้อยู่ในประเทศใด เมืองแวนคูเวอร์
ประเทศอังกฤษ
ผิด
ประเทศจีน
ผิด
แคนาดา
ถูกต้อง เขามองคูอิก
ญี่ปุ่น
ผิด
มองโกเลีย
ผิด
อินเดีย
ผิด
สเปน
ถูกต้อง สามเหลี่ยมพีระมิด
อ๋อ
รัสเซีย
ผิด
อียิปต์
ถูกต้อง เทือกเขาตะนาวศรี
สุราษฎร์ธานี
ผิด
มาเลเซีย
ถูกต้อง เทือกเขาอัลไต
ไทย
ผิด
บุรีรัมย์
ผิด
มองโกเลีย
ถูกต้อง เครื่องต้มยำกุ้งมีขิงเป็นส่วนประกอบ
ใช่
ใช่
พร้อมกัน
กบออกลูกเป็นลูกอ๊อดเป็นอย่างแรก
ไม่ใช่
ถูกต้อง ปลาหายใจทางปาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมึกยักษ์มีหัวใจ3ดวง
ใช่
ใช่ มนุษย์มีหัวใจ1ห้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่พะโล้มีต้นกำเนิดจากจีน
ใช่
ใช่ เค้กอะไรตกใจเลยอะ
ว้าวช็อกโกแลต
ถูกต้อง ยำอะไรใส่รูปได้
ยำพะลูก
ผิด
ยำลูกชิ้น
ผิด
ยำลูกกอก
ผิด
ยำมะพร้าว
ผิด
ยำส้มโอ
ผิด
ยำสามกรอบ
สามอะไร
สามกรอบ
ถูกต้องคำต่อไปนี้คือคำว่าอะไร
กรรมกร
ถูกต้อง
หมอ
ถูกต้อง
คุณครู
ถูกต้อง
พระช่างพก
ผิด
ช่างพง
ผิด
ช่างภาพ
ถูกต้อง
ช่างแพร
ผิด
เชฟ
ถูกต้อง ในประเทศไทยภาคไหนมีนาเยอะที่สุด
ภาคใต้
ผิด
ภาคเหนือ
ถูกต้อง กาอะไรช้ามาก
กากบาท
ผิด
กาดึบ
ถูกต้อง สีอะไรให้ความเย็นกับบ้าน
สีเทา
ผิด
สีฟ้า
ผิด
สีน้ำเงิน
ผิด
สีทาบ้าน
ผิด
สีอบ
ผิด
สีประตูสี
สีแดง
ผิด
สีลม
ถูกต้อง กล้วยอะไรกินดิบๆไม่ได้
กล้วยดิบ
ผิด
กล้วยสุก
ถูกต้อง ปลาอะไรมีรูตรงกลาง
ปลากล้วย
ผิด
ปลาตั้งโก
ผิด
ปลาเปียนย่า
ผิด
ปลาครับ
ผิด
ปลาบุ้ง
ผิด
ปลากระป๋อง
ผิด
ปลาทู
ผิด
ปลาฉลาม
ผิด
ปลาโลมา
ผิด
ปลาโดนัท
ผิด
วายเพชฌฆาต
ผิด
ปลาฉลาม
ผิด
ปลาปิก้า
ผิดเอ้ยถูกต้อง
เย้
ขนมอะไรไม่มีน้ำ
ขนมเทียน
ผิด
ขนมสังขยา
ผิด
ขนมตั๊กแตน
ผิด
ถังแตก
ถูกต้อง ผีเสื้อชอบกินน้ำหวาน
ใช่
ใช่ ดวงจันทร์มีขนาดเท่าดวงอาทิตย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ประเทศไทยมีฤดูใบไม้ผลิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนไทยนิยมกินอาหารรสจัด
ใช่
ใช่ มนุษย์แรกเกิดมีฟัน 32 ซี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ กางเกงอะไรพูดเพราะ
กางเกงบ้าน
ผิด
กางเกงใน
ผิด
กางเกงครับ
ถูกต้อง ดำสะอาดขาวสกปรก
ผิด
ผิด
ดำขาว
ผิด
ดำสะอาดขาว
ผิด
ดำสะอาดขาวสกปรก
ผิด
ถังขยะดำ
ผิด
ถังขยะขาว
ผิด
กระดาษดำ
ผิด เกือบละ
กระดาษขาว
ผิด ไม่ใช่กระดาษ
ผ่านดำ
ผิด
หมูยอ
ผิด
เปเปอร์มาเช่
ผิดอยู่ในห้องเรียน
หนังสือ
ผิด
กระดานไว้บอร์ด
ผิดเกือบถูกแล้ว
กระดานวอนบอร์ด
ผิดกระดานสมัยก่อน
บอร์ด
ผิด
กระดานแบล็คบอร์ด
ผิด
กระดานดำ
ถูกต้อง ฉายาประเทศ แดนกิมจิ
กิมจิ
ผิด
เกาหลี
ถูกต้องเมืองแฟชั่น
อังกฤษ
ผิด
อิตาลี
ถูกต้องเมืองผู้ดี
ไทย
ผิด
อังกฤษ
ถูกต้องแดนปลาดิบ
อังกฤษ
ผิด
ญี่ปุ่น
ถูกต้องแม่น้ำที่ยาวที่สุดของไทยคือแม่น้ำอะไร
แม่น้ำเจ้าพระยา
ผิด
แม่น้ำชี
ถูกต้องสะดือแม่น้ำโขงอยู่ที่จังหวัดไหน
จังหวัด กรุงเทพ
ผิด
บึงกาฬ
ถูกต้องทิศใต้ของจังหวัดสุพรรณบุรีติดต่อกับจังหวัดอะไร
จังหวัดพิษณุโลก
ผิด
เชียงราย
ผิด
นครพนม
ผิด
ปทุม
ผิด
ยะลอง
ผิด
นครปฐม
ถูกต้อง
ดื่มอะไรต้องกินเดี๋ยวนี้
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ผิด
เครื่องดื่มอัดลม
ผิด
เครื่องดื่มนม
ผิด
เครื่องดื่ม น้ำเปล่า
ผิด
เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์
ผิดเฉลยแล้วนะชามะนาว
ฉายาประเทศแดนจิงโจ้
เกาหลี
ผิด
ซาฟารี
ผิด
ญี่ปุ่น
ผิด
สเปน
ผิด
ฮ่องเซ
ผิด
ออสเตรเลีย
ถูกต้องเมืองลุงแซม
อังกฤษ
ผิด
อเมริกา
ถูกต้องเมืองน้ำหอม
ฝรั่งเศส
ถูกต้องแดนกระทิงดุ
อินเดีย
ผิด
สเปน
ถูกต้อง
พระอะไรมาตอนไฟไหม้
พระสงฆ์
ผิด
พระบิดา
ผิด
พระสวดมนต์
ผิด
พระกู้ภัย
ผิด
พระรถไฟ
ผิด
พระวัดถี
ผิด
พระเอก
ผิด
พระครู
ผิดเฉลยแล้วนะพนักงานดับเพลิง
คำต่อไปนี้คือคำว่า
แม่บ้าน
ถูกต้อง
ซ่อมหู
ผิด
อมพระดู
ผิด
อมหู
ผิด
หมอหู
ผิด
รถบรรทุก
ผิด
หมอดู
ถูกต้อง